โอ้ย เคี้ยวให้หมดก่อนค่ะ
Ja. Oh yeah, really so
อาหารเช้า ต้มไก่
Ah, ah.
ไหน ตีนะลูก
That's the dog two and three.
นี่มาถึงก็มาทาแป้งเลยเหรอคะ อืม ซื้อลำไยมาสองกิโลนะคะ ก็ อะไร ชื่อไม่ได้ ปากกา เอาขนมกล้วยฉาบมาให้หมากินด้วย
นี่กูนู้นบ้านเรา
เอาให้หมากินค่ะ
กูนู้นยืนแต่ดีเรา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 ตามมันกัน
ให้พี่หมากินด้วยค่ะ
กูตรง
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับครอบครัวเราอีกอย่างเช่นเคยในช่อง ChalisaFamily นะคะ วันนี้สาและครอบครัวก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็มาที่บ้านของพ่อกับแม่เหมือนเคยค่ะ แล้วก็ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะอยู่ที่สุรินทร์แล้วค่ะ พรุ่งนี้พวกเราจะเดินทางไปกันที่เกาะช้างนะคะ เอาจริงๆสายังไม่อยากจากสุรินทร์ไปเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่เรามาที่เมืองไทยแบบแค่สามอาทิตย์ ก็เลยต้องทำเวลานิดหน่อยค่ะ เราจะไปเที่ยวตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ให้แบบว่า ให้มันอยู่ในเวลาสามอาทิตย์ให้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงนั้นนิดนึง อาจจะตรงนี้นิดนึง ก็ไม่เป็นไรเนาะ ขอแค่ได้มาเมืองไทยได้มาเจอครอบครัวบ้างก็ยังดีค่ะ ส่วนคลิปนี้สาก็จะขอเก็บเป็นแบบภาพรูปภาพท้ายคลิปนะคะ ให้เก็บเอาไว้ให้ลูกๆได้ดูแล้วก็แชร์ให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะคะ ว่าช่วงที่เรากลับมาที่สุรินทร์นั้นเรามีความสุขกันแค่ไหนค่ะ ส่วนคนที่ถามมาว่าสาเป็นมีพี่น้องกี่คน สาก็จะบอกตอนนี้นะคะ ว่าสามีพี่น้องทั้งหมดด้วยกันสามคนนะคะ สาก็จะเป็นลูกคนโตค่ะ แล้วสามีน้องชายอีกสองคนก็จะเป็นฝาแฝดชื่อต้นและก็ต่อค่ะ เป็นฝาแฝดกันนะ น้องสาก็จะอายุห่างจากสาประมาณแปดปีนะคะ แล้วก็มีคำถามอีกว่ามาสุรินทร์แล้วทำไมไม่พักอยู่ที่บ้าน ทำไมไปพักอยู่โรงแรม ก็จะตอบตอนนี้นะคะว่า ที่เราพักอยู่โรงแรมเพราะว่าโรงแรมมันสะดวกกว่าค่ะ เรื่องน้ำเรื่องที่นอนอะไรก็สะดวกค่ะสำหรับลูกๆของสาแล้วก็คุณพ่อของลูกนะคะ เพราะว่าที่บ้านของสาไม่พร้อมจริงๆค่ะ ห้องน้ำก็ไม่พร้อม ห้องนอนก็ไม่พร้อมค่ะ ทุกอย่างหลายๆอย่างคือจะต้องทำใหม่ค่ะ ถ้าสาจะมานอนที่นี่จริงๆ กลับไปสวีเดนคราวนี้สาก็จะต้องแบบว่า ส่งเงินมาให้น้องทำห้องให้สาใหม่ที่ชั้นบนนะคะ แล้วก็อาจจะติดแอร์ติดอะไรอย่างเงี้ย ห้องน้ำก็ต้องทำใหม่ค่ะ ก็คืออยากให้ครอบครัวอยู่ดีกว่านี้ก็คือจะต้องทำหลายๆอย่างใหม่ แต่ตอนนี้ก็ต้องขอกลับไปทำงานแล้วก็หาเงินมาซ่อมแซมบ้านก่อนนะคะ แล้วมีคำถามที่ว่าทำไมเราถึงเช่ารถ ทำไมเราไม่ นั่งเครื่องบินมาแล้วก็ให้ญาติๆมารับเอาที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกนะตอนนี้นะคะว่าทุกครั้งที่สาและแฟนกลับมาสุรินทร์มาประเทศไทยเราจะเสียเงินไปอันดับหนึ่งเลยค่ะ ก็คือเช่ารถส่วนที่พักเราพักยังไงก็ได้ค่ะ สากับแฟนจะเป็นอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะในเรื่องที่พัก เพราะว่าส่วนมากพวกเราจะไม่ค่อยอยู่ห้องค่ะ เราจะพากันตะลอนตะลอนไปทั่วกับรถนะคะ รถสามารถที่จะพาพวกเราไปที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะเหตุผลหลักที่พวกเราเช่ารถ และการกลับมาเมืองไทยของเราคราวนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สามากเลยค่ะ เราอยู่ดีกินดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากค่ะ ถ้าจะพูดถึงนะคะจำได้ว่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้วตอนที่พาพี่เลโอมาเที่ยวไทยครั้งแรกนั้น พวกเราเคยไปเที่ยวที่ภูเก็ตแล้วตอนนั้นพวกเราก็เช่าห้องแบบที่ไม่มีหน้าต่างนะคะ อยู่กันได้ค่ะ ขอแค่มีห้องน้ำมีที่นอนโอเค พวกเราก็โอเคค่ะ พวกเราไม่ได้เรื่องมากเรื่องที่นอนขนาดนั้น แต่การมาเที่ยวไทยครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าสาไม่มีสามีที่คอย support ครอบครัวเราอยู่ค่ะ เขาทำให้ครอบครัวเรามากจริงๆค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นแหละ ทุกคนก็ชื่นชมเขาสาก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะแม้แต่สาเองก็ยังชื่นชมเขาเลยค่ะ เขาเป็นคนที่ทำให้วันนี้ได้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรามากมายเลยค่ะ สารู้สึกว่า ใช่ค่ะ สาเลือกคนไม่ผิดจริงๆค่ะ สิบแปด ปีที่เราอยู่ด้วยกันมามันแบบ เราเริ่มตั้งแต่ศูนย์จนมามีทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราสู้มาด้วยกันค่ะ สาไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ นั่งรอแต่เงินสามีอย่างเดียวนะคะ สาอยู่ที่สวีเดนสาก็ทำมาหากินทำงานตั้งแต่ครั้งแรกที่เรารู้จักกันแล้ว ตั้งแต่ ครั้งแรกที่ย้ายมาอยู่สวีเดนสาก็ได้งานทำเลย สาไม่เคยตกงานจนถึงทุกวันนี้นะคะ แต่ไม่แน่นะคะ ปีนี้สาอาจจะตกงานค่ะ เพราะว่าที่สาเกริ่นไปว่า ปีนี้เราจะต้องใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่ค่ะ พวกเราอยากจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ ก็อาจจะมีการซื้อบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ยังไม่รู้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มต้นปีค่ะ ก็รอดูกันยาวๆไปนะคะว่าเราจะลงเอยกันยังไงค่ะในการหาที่อยู่อาศัยนะคะ ส่วนตอนนี้พวกเราก็กลับมาถึงสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปหลายๆคลิปที่สาจะต้องเอามาตัดต่อที่บ้านนะคะ ก็จะหาเวลาตัดต่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆจนกว่าเราจะกลับมาถึงสวีเดนเลยค่ะ ก็ วันนี้สาก็ยังอยู่บ้านอีกวันนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันที่สิบแปดสาก็จะต้องกลับไปทำงานแล้วค่ะ เพราะว่าสาลางานถึงแค่วันที่สิบเจ็ดนะคะ ลูกๆกลับมาจากเมืองไทยก็แข็งแรงกันดี เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนในครอบครัวก็จะต้องกลับไปทำหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องทำนะคะ ค่ะ ก็นี่เลยค่ะ ครอบครัวของชาลิสาก็จะประมาณนี้นะคะ เราใช้ชีวิตในแบบที่เราคิดว่าเราทำแล้วเรามีความสุขค่ะ เราเราไม่สามารถที่จะวิ่งตามใครๆได้ค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะวิ่งตามความฝันของตัวเองมากกว่านะคะ และก็มีอีกอย่างหนึ่งที่สาจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคะ ในการกลับมาประเทศไทยของเราคราวนี้ ก็ทำให้สามีคลิปที่เมืองไทยลงไปใน YouTube เยอะเลยค่ะ แล้วก็เลยทำให้สามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาใหม่เยอะพอสมควรนะคะ สาก็รู้สึกแบบดีใจค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ สาไม่ได้คิดว่าการที่สามาทำ YouTube แล้วจะมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่ได้คิดมาก่อนค่ะ เพราะว่าสาเองก็ไม่ได้ ใช่คนที่แบบว่าชอบพูดชอบแสดงออกอะไรออกจะขี้อายด้วยซ้ำ แต่พอสาได้ลงมือทำแล้ว แล้วสาก็มาย้อนดูคลิปของตัวเอง สาก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะ สาทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนการพูดของสาในช่วงแรกๆนั้นก็อาจจะตะกุกตะกักอะไรมากมายเลย <laughs> สามาฟังดูมาเปิดฟังดูอีกทีสายังรู้สึกขัดหูขัดตาขัดใจบ้างเลย แต่ก็ก็นั่นแหละค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่วันนี้ทำให้หลายๆคนได้รู้จัก ChalisaFamily มากขึ้น สากลับไปกรุงเทพไปเมืองไทยคราวนี้ก็มีคนมาทักทายแบบเยอะอยู่พอสมควรนะคะ มาเล่นกับอลิเซีย มาเล่นกับพี่ลีโอออสการ์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เซอร์ไพรส์มากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้การต้อนรับครอบครัวเราอย่างดีเลยค่ะ จะไม่ค่อยมีคอมเมนต์ที่แบบว่าทางด้านลบนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ส่วนคลิปนี้สาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดเยอะพูดยาวขนาดนี้นะคะ แต่พอพูดไปแล้วมันก็เหมือนกับว่ามีเรื่องราวเยอะแยะมากมายอยากจะพูดนะคะ ก็เลยมาเป็นคลิปยาวนี่เลยค่ะ ยังไงก็ฝากช่อง ChalisaFamily ของครอบครัวเราด้วยนะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะพยายามหาเวลาตัดต่อคลิปที่เหลือให้เสร็จไวๆนะคะ ก็จะได้นำเสนอเรื่องราวของทางสวีเดนบ้างค่ะ ตอนนี้ตอนที่พวกเรานั่งอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็หิมะเต็มเลยค่ะข้างนอก เอาจริงๆไม่อยากออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเลยค่ะ อยากอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยตอนนี้ มันหนาวค่ะ แต่ยังไงซะชีวิตของเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเจอฤดูกาลไหนพวกเราก็ต้องสู้ชีวิตกันอยู่แล้วค่ะ สาและครอบครัวก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังสู้ชีวิตกันอยู่รวมถึงครอบครัวสาเองด้วยนะคะ คลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ